สวัสดีครับ Joey Sapphire นะครับ วันนี้ก็มาดูผ้ายันต์นะครับ เป็นรุ่น 100 ปีพระอาจารย์ทิมนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ เช่ามานะครับนี่นานแล้ว ก็อยู่ในหิ้งพระส่วนตัวของผมนะครับวันนี้นะรุ่น100 ปีอาจารย์ทิมนะครับ ผ้ายันต์มหามงคลเนาะนี่บอกชัดเจนเลยนะครับ พุทธาภิเษกใหญ่นะครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็วันที่ชัดเจนเลยวันอาทิตย์นะครับ 26 สิงหาคม โอ้นี่ปี 55เลยนะครับ ตอนนั้นผมก็อยู่หาดใหญ่แล้ว นะครับทำงานอยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมหาดใหญ่นะครับตรงแถวๆควนลังทางเข้าไปทางนั้นนะครับ เนาะก็ไปสร้างโรงงานให้เขาอยู่ช่วงนั้นนะครับเห็นไหมครับนี่ เวลาชัดเจนเลยนะครับ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะครับเนี่ยเนาะ นี่ครับผ้ายันต์นี่อย่างนี้ชัดเจนผมก็เก็บไว้อย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่หิ้งพระส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็จะเก็บไว้แบบนี้แหละนะครับ เพราะศรัทธาอยู่แล้วนะครับ เพราะตั้งแต่ลงไปแล้วไม่มีผมก็ยังหานะครับ เป็นเหรียญลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเช่า แบบชัดเจนเลยนะครับ เช่ามาจาก นะครับพิธีเลยนะครับ สั่งจองมานะครับ มาพร้อมกับเหรียญเนี่ยรุ่นนี้เห็นไหมครับ100 ปีอาจารย์ทิมอันนี้ก็เป็น นะครับเหรียญฉลุเหรียญโตนะครับ เป็นน่าจะอยู่ในชุดกรรมการเลยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้เช่าไม่ใช่ถูกนะครับหลักพันนะครับเนี่ย ที่จากที่เช่านะครับเนาะที่สั่งจอง เนาะ ส่วนผ้ายันต์ก็หลักร้อยแล้วครับร้อยกลางๆประมาณนั้นนะครับ เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก็ มีคนศรัทธานะครับ พระเขาก็มีเจ้าของนะครับ ก็ไป ตาม ที่ไป หมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือเก็บไว้แค่นี้ประมาณนี้นะครับ ที่เป็น100 ปีอาจารย์ที่เก็บไว้ใช้เองครับอันนี้ เนาะเก็บไว้ใช้เอง ซึ่งพระหลวงปู่ทวดจริงผมก็มี อีกหลายๆนะครับ หลายๆหลายๆหลายๆรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นที่ให้ชมกันไปเป็นคลิปสั้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ออกเห็นว่าออก 08นะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ แสงมันย้อนนะครับ อันนี้ก็เห็นว่าเป็นทะเลซุงนะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะ อันนี้ชัดเจนครับไม่ทันก็จริงครับ แต่ก็พุทธาภิเษกเกจิอาจารย์นะครับ ประมาณ100รูปนะครับ ก็ตามจำนวนปีครับ ประมาณนั้นแหละ เนาะก็นี่ก็จะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดแล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งก็ไปเช่าตอนที่อยู่ใต้เหมือนกันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ชัดเจนเลยนะครับหลวงปู่ทวด มีลงยาด้วยนะครับ ก็ใช้ครับตอนอยู่ ใต้ก็ที่มีก็ใช้อยู่ประมาณนี้แหละครับ ถึงแม้จะไม่ทันอาจารย์ทิมนะครับ แต่ก็เราศรัทธาอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ใช้ได้ครับหลวงปู่ทวดใช้ได้หมดแหละครับ แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ใครก็ฝากช่องไว้ด้วยปกติช่องผมก็ทำดนตรีแต่อันนี้ก็คือ ศรัทธาครับก็เลยลองถ่ายลองดูนะครับ เป็น รุ่นหลวงปู่ทวดกับรูปพระอาจารย์ทิมก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับ Joey Sapphire ครับขอบคุณครับ